คำอันประกอบด้วยสติปัญญาต่างหากที่เป็นการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาสามารถทำงานผ่านผู้เผยพระวจนะได้ และเมื่อทำงานผ่านผู้เผยพระวจนะจะกล่าวถึงอนาคต เพราะถ้อยคำอันประกอบด้วยสติปัญญาเป็นการกล่าวถึงอนาคต คนเลยเข้าใจว่าผู้เผยพระวจนะคือผู้ทำนาย จริงๆไม่ใช่ผู้ทำนาย เอเมน ลงมาจากแคว้นยูเดียชื่ออากาบัส ครั้นมาถึงเราเขาก็เอาเครื่องคาดเอวของเปาโลผูกมือและเท้าของตนกล่าวว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสดังนี้ว่า พวกยิวในกรุงเยรูซาเล็มจะผูกมัดคนที่เป็นเจ้าของเครื่องคาดเอวนี้อย่างนี้มอบไว้ในมือของคนต่างชาติ เปาโลกำลังจะเดินทางไปในเยรูซาเล็ม แล้วอากาบัสได้เดินทางมาเอาที่คาดเอวมาแล้วก็พันมือพันเท้าของตนแล้วบอกว่าพระวิญญาณตรัสไว้แบบนี้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของเครื่องคาดเอวนี้และมอบให้กับคนต่างชาติ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมา นี่คือถ้อยคำอันประกอบด้วยสติปัญญา ไม่ใช่การเผยพระวจนะ เอเมน อยากจะให้คุณสังเกตนะครับ หลายคนพออ่านถึงตรงนี้ ก็เลยมีความเข้าใจว่าพระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะมาทำนายอนาคต มาพูดในสิ่งที่เปาโลไม่รู้ ดูปฏิกิริยาของคนที่ได้ยินคำพยากรณ์นะครับ ในข้อที่ สิบสอง ครั้นเราได้ยินดังนั้น เราในที่นี้รวมถึงลูกาที่เป็นคนที่เขียนกิจการด้วย เราเรากับคนทั้งหลายที่อยู่ที่นั่นจึงอ้อนวอนเปาโลมิให้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขารักเปาโลมากและรู้ว่าเปาโลจะเจอจับจะโดนจับ ก็เลยอ้อนวอนไม่ให้ขึ้น แต่ถามว่าเปาโลยอมตามไหม ฝ่ายเปาโลตอบว่าไฉนท่านทั้งหลายจึงร้องไห้และทำให้ข้าพเจ้าช้ำใจ ด้วยข้าพเจ้าเต็มใจพร้อมที่จะไปให้พวกเขาผูกมัดไว้อย่างเดียวก็หาไม่ได้ แต่เต็มใจพร้อมที่จะตายที่กรุงเยรูซาเล็มด้วย เพราะเห็นแก่พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ตรงนี้หมายถึงเปาโลดื้อ ดื้อดึงต่อน้ำพระทัยหรือเปล่า พระเจ้าใช้อากาบัสมาเตือนเปาโลว่าอย่าไป หรือเปล่า เปล่า เปาโลทราบมานานแล้ว นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำ แล้วท่านจะต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อเป็นพยานฝ่ายพระองค์ และไม่ว่าจะต้องทนทุกข์ขนาดไหน ถึงแม้จะต้องตายท่านก็ยอม และพระเจ้าใช้อากาบัสมาเพื่อยืนยันสิ่งที่เปาโลทราบอยู่แล้วเท่านั้น แต่เราต้องระวังให้ดีนะครับ เวลามีการเผยพระวจนะ คนที่อยู่รอบๆจะตีความแตกต่างกันออกไป คนที่อยู่ในเวลานั้น ยกเว้นอากาบัสกับเปาโล ต่างอ้อนวอนเปาโลไม่ให้ไป นี่คือการอ้อนวอนไม่ให้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า คนสามารถได้รับการสำแดงจากพระวิญญาณของพระเจ้าได้ แต่ต้องระวังเรื่องการตีความให้ดี นี่คือสาเหตุที่ว่าบางคนเผยพระวจนะ บางครั้งถูกต้อง บางครั้งออกนอกทางก็มี เปาโลถึงได้เตือนพวกเราทั้งหลายที่ฟังคำเผยพระวจนะ จะต้องวินิจฉัยคำของผู้เผยด้วย และคนใดก็ตามที่อ้างตัวเป็นผู้เผยพระวจนะ แล้วบอกว่าถ้าเธอไม่เชื่อคำของฉัน เธอจะพินาศ คนเหล่านี้กำลังยกตัวขึ้นเหนือพระวจนะของพระเจ้า เหนือการพิพากษาของคนอื่น พระคัมภีร์บอกให้วินิจฉัยให้ตัดสินคำของผู้เผยพระวจนะ เอเมน หากวันหนึ่งมีผู้เผยพระวจนะที่มีชื่อเสียงอย่างมากมาหาคุณแล้วบอกว่า พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะให้คุณแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง แต่คุณมีคู่สมรสอยู่แล้ว คุณจะเชื่อไหม เวลาคุณมีลูกเขาบอกคุณ คุณต้องตั้งชื่อลูกแบบนี้นะ บางคนทะเลาะกันเพราะอะไร เพราะว่าสบอยากตั้งชื่อลูกของสมาชิก แต่สมาชิกไม่ยอม เพราะคิดชื่อลูกเอาไว้แล้ว ก็เลยแยกโบสถ์กัน <laughs> ผู้เผยพระวจนะไม่มีหน้าที่ที่จะไปล่วงเกินการตัดสินใจของผู้อื่น เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นนายบังคับความเชื่อของพวกท่าน เอเมน ระวังให้ดีนะครับสำหรับคนที่อ้างสิทธิอำนาจของตัวเอง แล้วบังคับการตัดสินใจคนอื่น เมื่อท่านไม่ยอมฟังตามคำชักชวนเราก็หยุดพูดและกล่าวว่าขอให้เป็นตามน้ำพระทัยพระเจ้าเถิด แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นตามนั้นจริง เปาโลถูกมัดมือมัดเท้า และถูกมอบให้กับคนต่างชาติ แต่ถามว่าพระเยซูกล่าวว่าเปาโลพลาดไปหรือเปล่า เปล่า เพราะว่าในกิจการบทที่ เก้า ข้อที่ สิบห้า นะครับ ก่อนหน้านี้ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับท่าน คือตรัสตรัสกับอานาเนียไว้ล่วงหน้าในวันที่เปาโลหรือซาโลเพิ่งรับความรอดเป็นครั้งแรก พระเจ้าได้ตรัสกับอานาเนียเกี่ยวกับเปาโลไว้แล้วว่าจงไปเถิดเพราะว่าคนนั้นเป็นภาชนะที่เราได้เลือกสรรไว้สำหรับจะนำนำนามของเราไปยังประชาชาติกษัตริย์และพวกอิสราเอล ข้อ สิบหก เพราะว่าเราจะสำแดงให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมากเท่าใดเพราะนามของเรา พระเจ้าตรัสไว้หลายปีล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะนำนามของพระองค์ไปยังพวกอิสราเอล นี่คือสาเหตุที่เปาโลต้องไปที่เยรูซาเล็ม และเขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมาก เขารู้มานานแล้ว รู้มาตั้งแต่วันแรกที่รับความรอด ตั้งแต่วันที่เขาเจออานาเนียแล้ว เอเมน เมื่อสักครู่เราดูในบทที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาให้เราดูต่อในบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เปาโลได้ไปเยรูซาเล็มแล้ว ในข้อที่ สิบเอ็ด ในเวลากลางคืนวันนั้นเอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่กับเปาโลตรัสว่า เจ้าจงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเจ้าได้เป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มฉันใด เจ้าจะต้องเป็นพยานในกรุงโรมฉันนั้น สังเกตพระเยซูไม่ได้ตรัสว่าเพราะเจ้าดื้อดึงเรา เราอุตส่าห์ส่งอากาบัสไปเตือนเจ้าแล้วว่าอย่าไปเยรูซาเล็ม เจ้ายังไป นี่คือสาเหตุที่เจ้าถูกผูกมัดเอาไว้ อย่าคิดเลยว่าเจ้าจะไปโรมต่อ เพราะเจ้าไม่เชื่อฟังเรา ไม่ใช่ครับ พระเยซูชื่นชมในการกระทำของเขา เปาโลรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องไปที่เยรูซาเล็ม และท่านจะต้องทนทนทุกข์ลำบากมาก และท่านก็ไปแล้วพระเยซูทรงชมเชยท่าน ที่เล่ามาทั้งหมดเพื่อจะบอกให้รู้ว่าหน้าที่ของผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาใหม่ มีเพียงแค่ยืนยันสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับคุณไว้ล่วงหน้าแล้ว เอเมน หากวันนี้พระเจ้าผู้เผยใครก็ตามอ้างเป็นผู้เผยพระวจนะมา แล้วมาสั่งให้คุณทำนู่นทำนี่ เช็คข้างในก่อน เช็คในที่ประทับของพระวิญญาณของพระเจ้าก่อน ถ้าในที่ประทับไม่ได้บอกอะไร ลืมไปได้เลย แต่บางคนนะครับ โอ้ฉันกลัวจังเลยเนี่ย จริงจังกับพระเจ้ามากแต่พระองค์ส่งไปเมืองจีน เพียงเพราะว่ามีบางคนเขาพูดถึงการเป็นมิชชันนารีเมืองจีนก็เลยกลัวพระเจ้าจะส่งไปแต่ถามว่าข้างในเนี่ยพระเจ้าตรัสไหม พระเจ้าไม่ตรัสไม่ต้องส่ง บางทีมีคนมาวางมือให้บอก เจ้าต้องระวังให้ดีนะ ทุกสิ่งในชีวิตเจ้ามันจะพังทลาย เราจะทดสอบเจ้า ข้างในว่ายังไง พระวจนะของพระเจ้าในหัวใจคุณว่าอย่างไร นั่นแหละคือทางนำ การช่วยกู้จะมาจากข้างใน ไม่ใช่ภายนอก ในวันนี้หากคุณเจอปัญหาใดก็ตาม ไม่ต้องมองหามนุษย์ที่เป็นผู้เผยพระวจนะ คุณไม่ต้องหาใครทั้งนั้นมาช่วยคุณ การช่วยกู้มาจากศิโยน มาถึงประชากรทุกคน การช่วยกู้มาจากข้างในส่วนลึกที่สุดของคุณ ให้ใช้เวลาทุกวันอยู่ในที่ประทับของพระองค์ ให้ใช้เวลาทุกวันอยู่ในที่สงบ ผมไม่เข้าใจ ผมเคยได้ยินบางคนกล่าวว่า แม้ตอนนี้เนี่ย อธิษฐานแล้วไปไม่ถึงพระบัลลังก์ คุณจะขึ้นไปทำไมข้างบน ในเมื่อพระองค์ลงมาข้างล่างแล้ว เอเมน คุณไม่ต้องบินขึ้นไปครับ คุณแค่สงบและตระหนักว่าพระเจ้าประทับอยู่ข้างในคุณ คุณก็ถึงที่ประทับถึงที่บัลลังก์แล้ว เอเมน แล้วให้พระองค์ครอบครองบัลลังก์นั้นในชีวิตคุณ ในทุกการตัดสินใจของคุณ ในทุกคำพูดและความคิดของคุณ นั่นแหละที่คุณจะอยู่กับที่พระบัลลังก์อยู่ตลอดเวลา น้องครับการช่วยกู้ ผมเคยกล่าวแล้วจะขอกล่าวอีก การช่วยกู้ในที่นี้มีความหมายครอบคลุมถึงความรอด ความช่วยเหลือ ชัยชนะ สวัสดิภาพ และความเจริญรุ่งเรือง ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การช่วยกู้ มีความหมายครอบคลุมถึงความรอด ความช่วยเหลือ ชัยชนะ สวัสดิภาพ ความเจริญรุ่งเรือง อย่าให้คำนี้เป็นเพียงแค่คำที่ไม่มีความหมายแก่คุณ ลองใส่ชื่อตัวเองลงไปหน้าคำเหล่านี้ และเห็นภาพตามนั้น คุณต้องการแบบนี้ให้เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตคุณหรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับ คุณชื่อเพิ่มพูนนะ คุณบอกตัวเอง เพิ่มพูนรอด เพิ่มพูนได้รับความช่วยเหลือ เพิ่มพูนได้รับชัยชนะ เพิ่มพูนได้รับสวัสดิภาพ เพิ่มพูนเจริญรุ่งเรือง ถามว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์จริงของคุณ คุณ